เอาละหน้าร้อนแบบนี้บางพื้นที่เขาก็ได้โอกาสสิ
ค่ะ
มันเป็นฤดูกาลแห่งการเข้าป่าเพื่อไปหาของป่ามาขาย
มันคือหน้าแล้งและของป่าเริ่มที่จะออกแล้วเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องเดินเข้าป่าเพื่อไปหาวัตถุดิบ
<laughs> ไปหาของป่ามาขายกับชาวบ้านที่อีสานนะโอ้โหเขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะ ว้าว
อ่ะผมพาไปที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
จ้า
โอ้โห คึกคักกันเลยครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางเป็นตลาดศูนย์กลางสำหรับจำหน่ายเมนูเด็ดของป่ามีอะไรบ้างแน่นอนต้องมีนี่ ผักหวานป่า แล้วก็มีเห็ดป่า
โอ้โห
จั๊กจั่นป่า
โอ้โหสุดยอด
ไข่มดแดงป่า
เฮ้ย
หมูป่า
เอ้ยหมูป่าก็มาเดี๋ยวหมูป่านี่ไม่ใช่ของป่าขนาดนั้นนะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ แม
เอานี่
่
มีเยอะของที่อยู่ในป่าเขาเอามาขายกัน
ค่ะ
คือผักหวานเนี่ยผมชอบทานมากเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบทานแต่ผักหวานป่ามันไม่ได้หากันง่ายๆเพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นผักหวานที่เขาปลูกเอง
มันเป็นช่วง ผักหวานบ้าน ใช่เป็นผักหวานบ้าน
แต่ที่มาวางขายอยู่เนี่ยนี่คือผักหวานป่าที่เขาไปเด็ดมาจากในป่าจริงๆเลยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ อ๋อเขาขายกันแพงไหมอ่ะ
อุ้ยค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับสำหรับราคานะครับขายกันหน้าแผงกิโลกรัมละประมาณ500บาทสำหรับผักหวานป่า
โอ้โห
ส่วนไข่มดแดงที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยกิโลกรัมละ700ถึง800บาท
ค่ะ
จั๊กจั่นก็มี
นี่จั๊กจั่น
จั๊กจั่นเนี่ยจะตกกิโลกรัมละ500บาท นอกจากนี้ก็ยังมีแมงจินูนแมงกุดจีกิโลกรัมละ500ถึง600บาทเขาบอกว่าที่ราคามันสูงเนี่ย
เพราะว่า
ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วง
มันหายาก
หน้าของเขาแล้วก็การที่จะเข้าไปหาเนี่ยนะคือมันไม่ได้หากันง่ายๆแล้วที่สำคัญมันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น
ค่ะ ถูกต้อง
มันก็เป็นของหายากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ราคามันก็เลยแพงนิดนึง
สูงหน่อยช่วงนี้อะเนาะ
ก็พูดง่ายๆมันเป็นช่วงไฮซีซั่นของเขาแหละมันไม่ได้มีตลอดทั้งปี
ค่ะ ใช่
มีเฉพาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
อาหารป่ามันก็หายากนิดนึงแหละค่ะเพราะว่ามันมาเป็นช่วงจริงๆนะคะแล้วก็คนที่เขาเข้าไปหาของป่าเนี่ยเขาก็ต้องใช้ความชำนิชำนาญเชี่ยวชาญว่าดูเป็นว่าอันนี้คือผักอะไรอันนี้คือเห็ดอะไรเป็นเห็ดทานได้มีพิษไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ย
บอกคุณผู้ชมหน่อยละกันถ้าจะไปซื้อหานะครับเห็นราคาแพงๆแบบนี้แต่ถ้าพอจะมีทุนทรัพย์ในการซื้อได้ก็อย่าไปต่อราคาแม่ค้าพ่อค้าเขามากเพราะเขายากลำบากนะกว่าจะหามาได้เนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องแล้วเอาเป็นว่าใครสบายใจเนาะที่จะซื้อในราคาแบบนี้ก็ซื้อแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าโอ๊ยมันแพงเกินไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าถ้าช่วงที่มันออกเยอะๆเนี่ยราคามันก็อาจจะถูกลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ